My heart on the line, like a kite up in the sky. I fall onto the sea and set all the billowing clouds. Na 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 I, na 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 na. I go out into the wild, and open skies are all I see. The touch of my feet and following the beat. I just want to be finally awake and wandering free.
หากถามถึงรถ Midsize suv ที่โดดเด่นในเรื่องระบบขับสี่และมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม แน่นอนครับ Subaru Forester ย่อมถูกวางเป็นหนึ่งในตัวเลือกของโจทย์นั้น กับการเดินทางสู่เจเนอเรชันที่ ห้า ในรหัสตัวถัง sk มาพร้อมค่าตัวเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น บาท ไปจนถึงตัวท็อปอย่าง gt Edition ที่เรานำมารีวิวนี้กับ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท จะมีสิ่งใดเป็นไฮไลท์กันบ้าง เมืองนอกเขาก็เริ่มมี facelift กันบ้างแล้วนะ แล้วโฉมนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหม คลิปนี้เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ ชุดแต่งรอบคันครับ ในตัว gt Edition จะดูหล่อและดูดุดันมากกว่ารุ่นย่อยอื่นๆครับ ก็มีในส่วนของสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง แล้วก็ตรง roof นะครับที่เป็นตัวสปอยเลอร์หลัง รวมกระทั่งล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ลาย ห้า ก้านคู่สี two-tone ครับ พอมาด้านหน้าครับ มีลักษณะเด่นอะไรบ้าง ก็มาเริ่มที่ชุดไฟหน้าเลยครับ ในไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเราจะได้อยู่ใน แอล อี ดี Projector Lens ในทุกรุ่นย่อยนะครับ มีปรับสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็มีเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยด้วย ส่วน Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ยกเว้นในตัว สองจุดศูนย์ แอล ครับ จะได้เป็นหลอดไส้ปกติ แล้วเรามองถัดลงมาเนี่ยก็จะเห็นเหมือนเป็นตุ่มๆสี่เหลี่ยมๆแนวๆทะแยงทะแยงนะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็คือเป็นชุดล้างกระจกครับ ก็คือจะทำงานพร้อมกันกับเวลาที่เราเปิดไฟแล้วก็ล้างกระจกนั่นเองครับ แล้วพอไล่เรียงลงไปครับในฝั่งของตัวส่วนกระจังหน้าที่เป็นท่อนล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวชัตเติลนะครับที่เป็นตัวเปิดปิดของตัวกระจังหน้านั่นเอง ถามว่าเขาทำมาอย่างนั้นทำไม ก็เพื่อเพิ่มหลักการของ Aerodynamic นั่นเองครับที่จะมีผลในการขับขี่ในความเร็วสูงให้รถนั้น stable และมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับ ท้ายรถครับลักษณะเด่นก็คงไม่พ้นเจ้าชุดไฟท้ายนั่นเองครับไฟท้ายของ Forester นะครับในไฟเบรกและไฟตัดหมอกจะให้มาเป็นในชุดของไฟ แอล อี ดี ครับแต่ส่วนอื่นครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวและไฟถอยยังคงเป็นหลอดไส้แบบปกติครับแต่พอไล่เลียงไปข้างๆเนี่ยตรงบริเวณป้ายทะเบียนรถก็จะเจอเจ้ากล้องมองหลังครับที่ทำงานควบคู่กับกล้องรอบคันครับแต่กล้องรอบคันอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำงานคู่กับเซ็นเซอร์รอบคันหน้าหลังกันนะเพราะว่า Forester เนี่ยเขาก็ให้มาแค่เซ็นเซอร์หลังเพียงแค่สองจุดเท่านั้นก็รู้สึกว่ามันก็มีมุมอับประมาณนึงนะถ้าสมมุติว่ากล้องไม่สามารถใช้งานได้ในกรณีที่ทัศนวิสัยแย่มืดฝนตกบางทีเนี่ยเซ็นเซอร์กับระยะเพียงแค่สองจุดข้างหลังเนี่ยอาจจะมองได้ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็มีส่วนในปลายท่อครับที่เป็นสแตนเลสขนาดใหญ่เนี่ยก็ทำให้เจ้าคันนี้ดูสปอร์ตและดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ฝาท้ายของเจ้า Forester ก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าครับแต่ว่าไม่ full function นะสามารถกดจากข้างในเปิดจากข้างนอกกดจากรีโมทแหมดูเหมือนจะมาเต็มเหมือนจะครบแล้วใช่ไหมครับแต่ก็ยังขาดไปอีกสิ่งหนึ่งก็คือเจ้า kick sensor นั่นเองก็น่าเสียดายเหมือนกันนะว่ามาขนาดนี้แล้วแต่พอมามองข้างในครับในเนื้อที่สัมภาระท้ายเมื่อไม่ได้พับเบาะเนี่ยเราจะมีเนื้อที่ทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบลิตรครับแต่เมื่อเราพับเบาะแบบอิสระ หกสิบ สี่สิบ แยกซ้ายขวาก็มีเนื้อที่เกือบถึง หนึ่งพัน ลิตรเลยทีเดียวนะฮะถ้าเกิดมองการใช้งานจริงครับว่าถ้าเกิดว่านั่งห้าคนไปเที่ยวต่างจังหวัดสามวันสองคืนของเต็มคันสัมภาระต่างๆนานาเนี่ยเต็มคันไปหมดเพียงพอไหมผมมองว่าเพียงพอนะเพราะว่ามันสามารถวาง layout จัดได้อย่างเยอะแยะมากมายแล้วก็ถ้าเกิดเอาไอ้ตัวกันขโมยตรงนี้ออกเนี่ยสามารถได้ที่เก็บของในแนวสูงเพิ่มขึ้นอีกด้วยแต่ใครมองว่าแบบเฮ้ยฉันไปลอง test มาแล้วมันดูเหมือนจะไม่พอว่ะทำยังไงจะให้พอดีวะคือข้างบนนะครับก็ยังมี rack หลังคาซึ่ง rack หลังคานี้เป็น rack หลังคาที่ใช้งานได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนื้อที่เก็บสัมภาระท้ายครับถ้ามองว่าแค่นี้ไม่เพียงพอก็ยังมีข้างบนอีกครับในส่วนของที่เก็บข้างใต้สัมภาระท้ายอีกเนี่ยก็จะมีในส่วนของชั้นวางที่เป็นโฟมครับไว้วางพวกรองเท้าตรงรองเท้าแตะเวลาเราไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวอะไรแล้วรองเท้าเปียกไม่อยากไว้ตรงพรมข้างหน้าก็ไว้ตรงนี้ได้แล้วพอเปิดขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะเจอกับชุดยางอะไหล่ครับซึ่งอันนี้ก็ดีมากว่าให้มา full set ครบเซตเลยเพราะฉะนั้นแล้วฟังก์ชันของการใช้งานเที่ยวต่างจังหวัดคันนี้มองในเงื่อนไขของการขนสัมภาระเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะสำหรับรถครอบครัว ไม่มีเตะนะ แต่ก็มีกันหนีบนะ ภายในของเจ้า Forester รหัส sk ตัว gt Edition นี้ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรที่ฉีกไปจากรุ่นย่อยอื่นๆมากครับถ้าให้ไล่เรียงเรื่องออปชันก็ถือว่าจัดเต็มใช้ได้เริ่มจากหน้าจอกลางขนาด แปด นิ้วเป็นทัชสกรีนที่รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบสาย ไฟสร้างบรรยากาศภายใน Ambient Light สีฟ้า ระบบลุยทางวิบาก Special X Mode ระบบ eyesight ที่มาพร้อมกับ Blind Spot Assist และไล่ฝ้าที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถวิ่งออกนอกเลน เอส วี อาร์ ดี หรือ Rear Cross Traffic Alert Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go และถุงลมนิรภัยที่ให้มามากถึง เจ็ด จุดครับ จะสังเกตได้ว่าในเรื่องของความแพรวๆเนี่ยเจ้า Forester ก็ไม่ได้ดูว่ามีอะไรที่เยอะหรือด้อยไปกับรถ Mid-Size suv ปกติครับ แต่ถ้ามองเรื่องความปลอดภัยอย่างที่บอกไปเนี่ยคันนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆครับ ก็มาดูในส่วนองค์ประกอบอื่นๆก็บอกครับ ทั้งหมดเนี่ยในตัว gt Edition เราจะได้เป็นสีดำตัดสลับกับสีขาวนะครับในทุกที่นั่ง ซึ่งในเบาะคู่หน้านะครับสามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง แต่น่าเสียดายอย่างคือไม่มี Memory Seat มาให้ทั้งคู่หน้าเลยครับ และพอมาดูในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นทรงสปอร์ตนะครับ สามารถปรับคอพวงมาลัยได้ สี่ ทิศทางแบบ manual เนาะ และโดยฝั่งซ้ายของพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถควบคุมในส่วนของ Entertainment จอกลางได้ แล้วก็มีปุ่มปรับฟังก์ชันบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Information หรือว่าลูกศรขึ้นลงที่อยู่ตรงก้านตรงเนี้ยก็สามารถปรับตัว Multi Function Display ที่อยู่ข้างหน้าเป็น hood ตรงนี้ได้เช่นกันครับ ส่วนในฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับพวก Adaptive Cruise Control Stop and Go เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับโหมดการขับขี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport โหมด S แล้วก็โหมด I ครับ ในส่วนจอตรงกลางครับ Instrument Cluster เนี่ยก็เป็นแบบเข็มผสมกับจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ก็แสดงค่าเกี่ยวกับค่าน้ำมัน ค่า trip meter ต่างๆ แล้วก็มีโชว์เกี่ยวกับค่า Adaptive Cruise Control Stop and Go ในการ setting ค่าบางอย่างครับ แล้วพอมองถัดลงมาครับ พอช่วงของ แอร์เนี่ย แอร์นี้ก็เป็นอัตโนมัติ Dual Zone แยกซ้ายขวาครับ แล้วก็มีช่องแอร์หลังที่ยึดโยงแรงลมจากข้างหน้าเป็นหลักนั่นเองครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยนะก็ไม่ได้รู้สึกว่า Subaru มีความดีไซน์ที่ดูฉีกไปหรือว่าสปอร์ตไปอะไรยังไงเท่าไหร่หรอก เพราะว่า Subaru เนี่ยเขาจะดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยให้ดูเรียบง่ายใช้งานง่ายๆ แต่ว่าใส่ใจผู้ขับขี่ครับ อืมข้างหน้าดูมิติเหมือนจะดีหมดทุกอย่างนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยดีงามเหมือนข้างหน้าไหม ก็มาเริ่มในความใหญ่กันก่อนเลยว่า Legroom และ Headroom ครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเหลือเฟือมากๆ เบาะอันนี้ก็เป็นเบาะที่ผมนั่งนะ ไม่ได้ปรับล่นขึ้นให้ดูว่าเยอะ แล้วก็ไม่ได้ถอยมาให้ดูว่าแคบครับ ก็ยังถือว่าเหลือเฟือ ส่วน Headroom ครับ ก็ยังเหลือเฟือผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่ได้สูงมาก แต่ถ้ามองว่าผู้ที่มีสัดส่วนมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันเนี้ยผมก็ยังมองว่ายังเพียงพอครับถ้าเกิดมามองกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกในด้านหลังเนี่ยก็ข้างๆครับ ที่วางของที่วางขวดน้ำก็สามารถวางขวดน้ำแบบไซส์นี้ลงไปได้สบายๆไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดจะวางไซส์ใหญ่ขนาดนี้อันเนี้ยมองเลยว่าไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดและเบียดเสียด เพราะฉะนั้นไซส์ขนาดนี้ไม่แนะนำนะฮะส่วนถัดมาครับในเน็ตใส่ของเนี่ยปกติก็จะเป็นแค่ช่องธรรมดาของรถทั่วไปนะแต่ในเจ้า Forester ครับคุณสามารถยัดโน้ตบุ๊กลงไปได้ แล้วก็มีช่องเล็กๆครับที่สามารถใส่โทรศัพท์ลงไปได้อีกเหมือนกัน อันนี้ถือว่าฟังก์ชันและดีงามมากๆ และถัดมาข้างๆครับก็เจอแอร์หลังที่บอกนะที่ยึดแรงลมจากข้างหน้าเป็นหลักครับ แล้วก็มีช่องจ่ายไฟครับ ยู เอส บี Type A สองตำแหน่งที่จ่ายไฟแบบ Fast Charge สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ แล้วพอถัดขึ้นมาตรงนี้ก็จะเจอที่วางแขนครับ ก็ที่วางแขนนี้ก็เป็น position ที่ปกติดี สามารถวางขวดน้ำแต่ว่าเขี้ยวล็อกของมันเนี่ยเป็นยางเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างทรงประมาณเนี้ยที่เป็นกระป๋องอ่ะ ถ้าเกิดน้ำหมดแล้วมันก็อาจจะคลอนๆหรือถ้าเบรกแรงๆก็อาจจะร่วง ตกลงไปได้เช่นกันครับ แล้วถ้ามองการใช้งานอื่นๆล่ะมีอะไรอีกก็จะเป็นเบาะครับ เบาะอันนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับเลยนะ ก็ดึงสลักตรงข้างๆ เพื่อดันขึ้นเป็นระดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ครับ ก็ถ้ามองว่าบางคนคิดว่า position มันปรับไม่ได้ไหม ตำแหน่งแรกดูชัน ปรับแบบแบบนี้เลยครับ นอนได้สบายๆ ยืดขาได้จนสุดขนาดนี้เลยนะ ซึ่งถ้ามองแล้วจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเจ้า Subaru Forester คันนี้ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ใส่ใจทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหลังดีงามมากๆเลยครับ และขุมพลังของเจ้า Subaru Forester รหัส sk ทุกรุ่นย่อยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ เอฟ บี ยี่สิบ ครับ สองจุดศูนย์ สี่ สูบนอนเบนซินบ็อกเซอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ครับ ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร ประกบกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ครับ Lineartronic พร้อม Paddle Shift ที่สามารถปรับบวกลบแบบแมนนวลได้ แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบตลอดเวลา ที่สามารถกระจายแรงไปล้อต่อล้อแบบ symmetrical all-wheel drive ที่ทำงานพร้อมกับระบบ Active Torque Vectoring ครับ เมื่อเรามองมิติของทุกรุ่นย่อยครับ ในการขับขี่แทบจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องระบบส่งกำลังพวงมาลัยต่างๆนานาที่เกี่ยวกับการขับขี่อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะสามารถรวบรัดได้เลยนะครับว่าการขับขี่ในทุกมิติของทุกรุ่นย่อยก็คงจะเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเรามาดูในส่วนของอัตราเร่งกันก่อนเลยครับ พอเห็นภาพกันก็จะยืนยันกันได้ชัดเลยนะครับว่ามันไม่ได้จี๊ดจ๊าดมันไม่ได้แซบไม่ได้สปอร์ตดุดันขนาดนั้น แล้วถามว่ามันช้าเกินไปไหมก็ถ้าเกิดมองว่าเป็นจากจุดหยุดนิ่งไปร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้มองว่าช้านะครับแต่ถ้าเกิดถามหาว่าบุคลิกแบบไหนจะดูว่าเหมาะสมกับรถคันนี้ถ้าแบ่งเป็นสองเงื่อนไขสองบุคลิกครับคือถ้าเป็นคนที่ขับรถแบบสบายๆชิลๆกินลมแบบมีครอบครัวมีลูกมีผู้ใหญ่นั่งไม่ได้ซิ่งไม่ได้ต้องแซบอยู่เลนกลางไม่ได้ไปแข่งกับใคร
ในเงื่อนไขแบบนี้การใช้งานมันถือว่าเพียงพอแล้วก็เหลือด้วยซ้ำนะในการขับขี่แบบสบายๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดมองในมุมมองว่าโอเคถ้าคุณเป็นสายซิ่งเนี่ยหรือว่าอย่างผมเนี่ยที่มีการขับขี่ที่แบบต้องการความเร็วความแรงอัตราเร่งที่เหลือดีกว่าขาดเนี่ยคันนี้อัตราเร่งอาจจะไม่ได้ดูว่าตอบโจทย์สักขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมองในมุมมองการใช้งานที่มีความเร็วเดินทางความเร็วยืนพื้น ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยคันนี้ก็ให้เอกลักษณ์ที่ไม่ได้แตกต่างกับพวกรถ สองจุดศูนย์ เอ็น เอ ที่ไม่ได้มีระบบอากาศเทอร์โบแบบปกติก็ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าเนี่ยที่มา หกพัน รอบ แล้วก็เจ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตรที่มา สี่พัน รอบเนี่ยในค่ายอื่นๆเขาก็มาประมาณนี้เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วเนี่ยอัตราเร่งบางคนมองว่าแบบเฮ้ยมันเร่งไปไม่ดีเร่งไปมันดูแบบไม่พ้นเนี่ยแต่ดูสิอย่างผมเมื่อกี้แซงไอ้รถที่มันช้าแช่ขวาแล้วมีกระชั้นชิดอย่างนั้นเนี่ย มันก็ยังเพียงพอครับไม่รู้สึกว่ามันแบบช้าหรือว่าแบบโหไปไม่ได้ว่ะไม่เอาไปไม่ได้ คือหลายๆคนที่เพิ่งมาขับครั้งแรกหรือลอง test ได้เนี่ยพอเห็นช่วง ตัวรอบเครื่องที่ดีดมาขนาดนั้นเนี่ยแล้วดูเหมือนว่ารถมันไม่ได้ให้ feeling ของหลังติดเบาะที่มาดีเนี่ยบางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่แรงแต่ความจริงแล้วเนี่ยคุณอาจกำลังจะโดนเกียร์ ซี วี ที หลอกอยู่ก็ได้นะครับเพราะว่าความนุ่มนวลของเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้เซตมาให้มีความนุ่มมีความกระชับในบางจุดแล้วก็เน้นไปในทางประหยัดน้ำมันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเร่งของมันเนี่ยเราจะไม่ได้ดูว่าปืดปาดไม่ได้ดูว่าซิ่งไม่ได้แซบแต่ถ้าเกิดคุณปิดตาข้างหนึ่งไม่ได้มองเข็มวัดรอบแต่มองที่เข็มความเร็วแทนเนี่ยจะรู้เลยว่าเข็มมันไหลมันกวาดขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญไม่ได้ดูว่าช้าไม่ได้ดูว่าอืดขนาดนั้นเป็นอัตราเร่งที่เพียงพอสำหรับรถเครื่อง สองจุดศูนย์ ธรรมดานะ
ช่วงล่างของ Forester การออกแบบด้านหน้าเป็น Double Wishbone ด้านหลังก็เป็น Double Wishbone เช่นกันนะครับ เป็นการ setting ที่เน้นการขับขี่เกาะถนน นุ่มนวล และให้ตัวได้ดีตามลักษณะของพื้นผิวถนน ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Double Wishbone อยู่แล้วนะครับ เจ้าอิสระปีกนกคู่เนี่ย ซึ่งมากไปกว่านั้นครับ Forester โฉมนี้พัฒนาบนแพลตฟอร์ม เอส จี พี Subaru Global Platform ที่ลักษณะของตัวรถมีความเป็นชิ้นเป็นอันกันมากยิ่งขึ้นแข็งแรง น้ำหนักเบา และคล่องตัว
ซึ่งช่วงล่างพอมาขับกันจริงๆนะครับ ก็ต้องพูดได้เลยว่ามีความเซอร์ไพรส์บางอย่างเกี่ยวกับช่วงล่างคันนี้ ถ้าเกิดให้พูดก่อนว่าลักษณะของรถคันนี้ถูก setting มาเป็นยังไงนะครับ เขาจะมีโทนที่มาในแนวที่นุ่มเก็บแรงซับแรงกระแทกได้ดี ลงหลุมลงบ่อได้รู้สึกว่ารูดไปได้เลย อยู่เลนซ้ายถนนแย่ๆเนี่ยเส้นมิตรภาพเนี่ยก็รูดไปได้เลยนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรกับมัน เพราะว่ามันเก็บอาการ body roll ต่างๆ ได้โอเค อาจจะมีอาการโยนตัวบ้างของรถ SUV ที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะค่ายไหนแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ย คุณก็มักจะเจอกับไออาการโยนตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ แต่ในอีกนัยนึงเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้ามันนุ่มสบายอ่ะมันก็ต้องมาพร้อมกับความย้วยความไม่เกาะถนนความที่แบบเข้าไปแล้วมันแบบเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตแบบจะหลุด แต่กลายเป็นว่าคันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ในการขับขี่ความเร็วสูงครับ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย แน่นอนว่าคุณยังสามารถให้ความมั่นใจกับรถคันนี้ได้ คุณยังสามารถมุดเปลี่ยนเลน เปลี่ยนซ้าย เปลี่ยนขวาได้ มันมีความเหนียว มันมีความแน่น มันมีความรู้สึกว่า รถมันไปเป็นชิ้นเดียวกัน มีความคล่องตัวที่สามารถให้ได้ ทั้งที่รู้สึกได้ว่าเฮ้ยรถมันก็สายใหญ่นะ ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่งงๆและเซอร์ไพรส์เหมือนกันเนี่ยแหละครับ อย่างที่บอกว่ามันยังสามารถที่จะแบบเก็บความนุ่มความสบายได้ แล้วมันก็ยังให้ความเกาะถนนความมั่นใจได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องช่วงล่างเนี่ย อันนี้ก็เป็นช่วงล่างที่หลายคนอาจจะใฝ่ฝันในรถ suv นะว่าอยากได้รถที่นุ่มสบายและเกาะถนนมาในแนวนุ่มหนึบ น้องๆรถยุโรปเลยเนี่ย คันนี้ตอบโจทย์และสอบผ่านมากๆเลยครับ แล้วก็มาถึงเรื่องการเก็บเสียงครับ การเก็บเสียงเจ้า Forester ผมไม่ได้ประทับใจขนาดนั้นนะ ถ้าแยกเป็นเรื่องๆ การขับขี่ความเร็วต่ำครับ การขับขี่ในเมืองไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้ยังถือว่าเก็บได้ดีครับในการเก็บเสียงพื้นท่อนล่าง แล้วก็การเก็บเสียงจากท่อนบนครับ ในการขับขี่ในเมืองเนี่ยก็เก็บได้ดีเช่นกัน แต่เมื่อคุณอยู่ในความเร็วเดินทางแบบนี้นะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อย ขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้เนี่ยจะรู้สึกได้แล้วว่าคันนี้เก็บเสียงไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยนะ เพราะว่าด้วยสัดส่วนของตัวรถครับ อ่า ถ้าแยกเป็นข้างล่างเหมือนเดิมเนี่ย ยางที่เขาติดรถมาเนี่ย มันก็ไม่ใช่ยาง suv แบบนุ่มเงียบ มันเป็น suv แบบสปอร์ตครับของ Bridgestone แต่ว่าท่อนบนเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าเก็บได้ดีนะ เสียงลมมันจะเริ่มมีการแซมขึ้นมาเนี่ย บริเวณตรงเสา A ที่เป็นช่องสามเหลี่ยมกระจกตรงนี้ แล้วก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปตรงประมาณขอบกระจกตรงนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในบริเวณกระจกท่อนหน้าเนี่ยก็มีแซมแซมมาบ้างเหมือนกันในส่วนของตัวเสา A หรือว่าท่อนที่เป็นอาร์มตรงเนี้ยก็มีเข้ามาเหมือนกัน ถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงดูว่ามีอะไรเข้ามาเยอะแยะขนาดนั้นล่ะ ต้องบอกแบบนี้ครับ ทัศนวิสัยของรถคันนี้เนี่ยดีมาก กระจกทุกบานหน้าข้างหลังใหญ่หมด แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องแลกกันนะ ว่าถ้าคุณอยากได้รถที่กระจกเยอะทัศนวิสัยดี การมองเห็นดูทะลุปรุโปร่งมองโลกได้ทั้งใบเนี่ย มันก็ต้องแลกกันกับบางส่วนในเรื่องของกระจก แน่นอนว่ารถญี่ปุ่นก็คงไม่ได้ให้กระจกสองชั้นมาแบบในรถยุโรปที่เป็นคลาสหรูๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครับ เรื่องการเก็บเสียงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าถ้าขับความเร็วเดินทาง หลายคนอาจจะไม่ค่อยประทับใจกันมากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเปิดพงเปิดเพลงดังๆ แล้วเอารถไป damp ในการที่แบบคุณซื้อไปแล้วเอาไป modify กันเพิ่มอ่ะอันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งว่าเป็นการแก้ปัญหาในปลายเหตุ เห็นผมขับทางไกลอย่างนี้แน่นอนครับ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ โรงงานครับเคลมไว้ สิบ สามจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นการเคลมเนี่ยที่อยู่ตาม Eco Sticker นะ แต่ถามว่าถ้าเราขับขี่แบบประหยัดความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ รอบเครื่องอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คันนี้สามารถขับได้ overclaim ไหม แน่นอนครับ ถ้าคุณมีความเร็วคงที่อยู่เลนกลางตลอดเวลา ไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้kick down ไม่ได้แซงแบบ สปูดสปีดพาสก็ยังสามารถให้ได้นะ ผมขับกันจริงๆแล้วน้ำมัน เก้าสิบห้า นะครับ ถังน้ำมัน หกสิบสาม ลิตร สามารถขับขี่เนี่ยแบบไหลๆ ชิวๆ สบายๆ ได้ถึง สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ซึ่งถ้ามองว่าคันนี้เป็นขับสี่ตลอดเวลาเนี่ย full time เนี่ยเราได้เลข สิบห้าจุดห้า ประหยัดไหม อันนี้มองว่าประหยัด แต่ถ้าเกิดตัดการใช้งานมาครับ ขับขี่ทางไกลก็จริง แต่เร่งรีบกดกระชากลากถูกันเลยเนี่ย จากเลข สิบห้าจุดห้า ที่คุณพยายามทำไว้ แน่นอนครับ ลดทอนเหลือประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร หรือบางทีเหลือเพียงแค่ เก้า เลยด้วยซ้ำก็ถ้าในเงื่อนไขนั้นก็จะค่อนข้างกินน้ำมันกันพอสมควรครับ แต่ถ้าเกิดขับขี่ในเมืองครับ การใช้งานในเมืองในการใช้งานรถติดก็ไม่ประหยัดสักเท่าไหร่ครับ ผมขับได้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ถือว่ากินน้ำมันพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็การตอบโจทย์ของรถคันนี้นะเหรอ เอาจริงเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีไลฟ์สไตล์ที่ขับขี่ออกต่างจังหวัด และต้องการรถช่วงล่างที่มั่นใจไว้ใจได้ แล้วไม่ได้เร่งรีบอะไร คันนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองประมาณหนึ่งครับ พวงมาลัยครับของเจ้า Subaru Forester อันนี้เนี่ยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะมีหน่วงตามความเร็วเล็กน้อยครับ บางคนอาจจะมองว่ามันไม่มีแต่ว่าพอขับกันจริงๆมันมีเล็กๆนะให้รู้สึกว่าพอขับขี่ความเร็วสูงเนี่ยมีความมั่นใจความตึงมือมากยิ่งขึ้นครับและการขับขี่ครับไม่ว่าคุณจะขับในเมืองถ้าเป็นความเร็วต่ำเนี่ยคันนี้พวงมาลัยมาในแนวที่แบบว่าไม่ได้หนักไป ไม่ได้รู้สึกว่าหนักจนแบบกล้ามขึ้นต้องสาวพวงมาลัยเยอะ แต่ในอีกในหนึ่งก็ไม่ได้เบาจนหวิวจนแบบรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจกับพวงมาลัยอันนี้นะและยิ่งพอมาขับความเร็วอย่างนี้นะครับที่เป็นความเร็วแบบลัดเลาะตามแบบการท่องเที่ยวนะภูเขาภูเขาเนี่ย ก็กลายเป็นว่าคันนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์ของพวงมาลัยเนี่ยที่ไม่เหมือนรถ suv เลยแต่หลายคนที่เคยขับรถ suv อาจจะพอทราบนะครับว่า suv เนี่ยจะมีความที่ระยะ center หรือระยะหน่วงฟรีทิ้งของพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างเยอะ บางทีเราเลี้ยวไปแล้วประมาณนิดนึงเนี่ยแต่พวงมาลัยบางทีเลี้ยวไปแล้วรถยังไม่ไปตามอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าบางทีอาจจะต้องมีการสาวเยอะกว่านี้ในรถบางค่ายบางแบรนด์นะครับในขณะเดียวกันอยู่ในความเร็วสูงก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันครับพอขับมีความเร็วขึ้นเนี่ยมันก็ยิ่งตรึงมือมากยิ่งขึ้น และทำให้รู้สึกว่าการขับขี่มีความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเป็นรถที่มั่นคงไว้ใจได้ ถามว่ารู้สึกวิววิวรู้สึกไม่มั่นใจกันความเร็วไหนทั้งช่วงล่างและพวงมาลัยเนี่ยก็นู่นเลยครับร้อยหก ร้อยเจ็ดนู่นเลยถึงรู้สึกว่าแบบโหคันนี้มันเริ่มมีอาการวิววิวสายๆกันบ้างแล้วนะแต่ด้วยความที่top speed คันนี้เนี่ยมันก็ทำได้อยู่ประมาณร้อยเก้าสิบไปปลายสองร้อยอะนะซึ่งเอาจริงรถทรงนี้หลายๆคนก็คงไม่ได้มาขับซิ่งหรือซัดกันถึงร้อยเจ็ด ร้อยแปดกันทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเงื่อนไขของการขับขี่ธรรมดาเนี่ยคันนี้เนี่ยพวงมาลัยก็ถือได้ว่าเพียงพอและจบสอบผ่านแน่ๆครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องเครื่อง มันไม่ได้มีแค่เรื่องช่วงล่าง มันไม่ได้มีแค่เรื่องของพวงมาลัย คันนี้แน่นอนครับไม่ว่าทุกรุ่นย่อยใดก็ตาม คุณจะมาพร้อมกับระบบขับสี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Subaru นะครับ นั่นก็คือ Symmetrical All Wheel Drive ครับ แล้วก็ประกบมากับระบบควบคุมเสถียรภาพ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ เอ ที วี นั่นคือ Active Torque Vectoring นั่นเองก็คือเจ้า Vectoring Control นั่นแหละ ซึ่งการทำงานของมันครับ จะเป็นการกระจายแรงม้าแรงบิดต่างๆ เวลาเข้าโค้งล้อต่อล้อ เพื่อให้การหักเข้ามุมของโค้งต่างๆเนี่ยของตัวรถเนี่ยให้คนขับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้เกาะรู้สึกมั่นใจในช่วงล่างที่มันดีแล้ว ประกอบกับระบบขับเคลื่อน ระบบการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันทำให้คันนี้ขับดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ข้างหน้านี่โค้งลึกนะ ดูเหมือนไม่ลึกเป็นหักหักศอกต่อเนื่องครับ เนี่ยเข้าไปเลยเหมือนจะหลอกตาความจริงองศาพวงมาลัยก็ใช้เหมือนเดิมแล้วก็ดึงตอกขึ้นไปเลย โอ้สบาย มันเป็นการขับรถใหญ่ที่ไม่ค่อยเหมือนรถใหญ่ขนาดนั้นนะ เหมือนกับที่ผมพูดในเรื่องช่วงล่างอะช่วงล่างมันนิ่มมันเก็บซับแรงกระแทกได้ดี แต่ทำไมมันเกาะจังวะโอ้แต่อาจจะตกม้าตายในเรื่องของอัตราเร่งสำหรับคนที่มองได้ว่าหูช่วงล่างอะไรต่างๆมันมาดีแล้วอ่ะแต่ถ้าได้เครื่องที่สอดรับกับความสนุกสนานได้มากกว่านี้ มันก็จะตอบโจทย์และรู้สึกว่าการขับขี่เนี่ย perfect มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นครับคันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันมีข้อเสียไม่กี่อย่างแล้วก็ข้อดีซะเยอะ อาจจะดูเหมือนบางอย่างผมพูดอวยกันเกินไป แต่ความจริงแล้วรถทุกคันมีข้อดีข้อเสียในตัวของมันอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อดีข้อเสียของเจ้า Subaru Forester คันนี้กันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากข้อเสียกันก่อนเลยครับ ผมค่อนข้างรู้สึกงงกับไฟในห้องโดยสารอยู่ประมาณหนึ่งนะ ว่าทำไมด้านหน้าเป็นสีหนึ่งแล้วก็ด้านหลังเป็นอีกสีหนึ่งครับ อดไม่ได้เลยเวลามีคนขึ้นมารถคันนี้แทบจะทักทุกคนว่าเฮ้ยใส่หลอดไฟผิดหรือเปล่า อัตราเร่งสำหรับสายซิ่ง หรือคนที่คาดหวังว่าคันนี้เป็นขับสี่แล้วต้องแรงดึงกระชากดึงแบบฉีกเลยเนี่ย คือในการใช้งานธรรมดามันเพียงพอแหละครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปซิ่งหรือขับแบบมันๆเนี่ยวัดศูนย์ถึงร้อยคันนี้จะไม่ค่อยตอบโจทย์ในเรื่องนั้นสักเท่าไหร่ อัตราสิ้นเปลืองคันนี้จะประหยัดก็ต่อเมื่อขับทางไกลแบบคันเร่งคงที่ตลอดเวลาครับ ซึ่งถ้าขับในเมืองหรือแม้กระทั่งเอาไปขึ้นเขา หรือว่าขับแบบมีความเร็ว เจ้าคันนี้เนี่ยต้องเรียนตามตรงนะครับว่าอัตราสิ้นเปลืองขับแบบนั้นไม่ได้ประหยัดเลยครับ ขับคันนี้ทีไรลืมล็อกรถทุกทีนะ รถสมัยนี้เนี่ยเขาก็มีระบบล็อกอัตโนมัติเป็นมาตรฐาน แต่คันนี้ต้องกดล็อกหรือว่า unlock เองทุกครั้งครับ จะว่าใช้ไปเดี๋ยวก็ชินเป็นนิสัย แต่คนเราครับร้อยทั้งร้อยก็ต้องมีลืมกันบ้างแหละนะ ถ้ามองว่าคันนี้อยู่ในกลุ่ม Mid-Size suv แน่นอนครับ การขับขี่เดินทางไกลแบบมีความเร็วย่อมมีความหมายมากๆ ซึ่งสุนทรีในการขับขี่คันนี้เนี่ยในเรื่องการเก็บเสียงยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ เสียงลั่นมาจากพื้นรถยังคงมีเยอะ รวมกระทั่งเสียงลมตามขอบกระจกก็มีเช่นเดียวกัน มาถึงข้อดีกันเลยครับ เรื่องของช่วงล่าง คันนี้ให้อารมณ์ที่มั่นใจมากๆเลยครับ ทั้งตัว Subaru Global Platform การ setup ช่วงล่างระบบขับสี่ต่างๆ เป็นรถญี่ปุ่นคันหนึ่งนะครับ ที่ช่วงล่างผมพูดได้เลยว่าประทับใจมากๆคันหนึ่งนะ ระบบที่เพิ่มความปลอดภัยอย่างเจ้า eyesight นั้นทำงานได้ฉลาดแม่นยำ และมีประสิทธิภาพมากๆครับ อีกทั้งยังตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เบรกจนหัวทิ่ม แล้วก็ไม่ได้เตือนจนพร่ำเพรื่อประสาทเสีย เราลองกันทุกรูปแบบ เราลองกันทุกเงื่อนไข คันนี้ eyesight สามารถทำงานได้อย่างครบและมีประสิทธิภาพสุดๆครับ จะว่าไปเจ้า Forester คันนี้ก็มีฟังก์ชันและลูกเล่นบางอย่างทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกพิเศษนะ ถ้าคุณอยากได้รถครอบครัวครับ คันนี้เบาะหลังมีเนื้อที่ที่ใหญ่มากๆนะ แถมยังสามารถปรับระดับของเบาะหลังได้ถึง ห้า ระดับ รวมถึงเนื้อที่เก็บสัมภาระท้ายเนี่ยก็กว้างแปรผันตามไปด้วย เหมาะแก่การเป็นรถครอบครัวสุดๆเลยครับ เรื่องทัศนวิสัยในการขับขี่คันนี้โปร่งโล่งสบาย คือไม่จำเป็นต้องมีซันรูฟครับ คันนี้ก็ให้ feel ที่ไม่อึดอัด จุดบอดทางสายตาเนี่ยน้อยมากๆ แม้ว่ารถ suv ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีจุดบอดในบริเวณเสา A หรือเสา C ก็ตาม
แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการรีวิวเจ้า Subaru Forester สองจุดศูนย์ S eyesight GT Edition ครับ คันนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ซึ่งมองการใช้งานโดยรวมครับ คันนี้ก็เป็นรถคันหนึ่งที่ขับขี่ดีมากๆนะไม่ว่าจะช่วงล่าง ระบบส่งกำลัง หรือว่าระบบช่วยเหลือต่างๆ พวก Vectoring Control วี ดี ซี อะไรต่างๆ นานาเนี่ยครับก็ถ้ามองว่าเหมาะกับใครเนี่ยก็คนที่มีครอบครัวครับ ลูกเล็ก หรือว่าคนที่ต้องการให้ผู้สูงอายุนั่ง รู้สึกสบาย รู้สึกว่าขับขี่ปลอดภัย คันนี้เป็นคันหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ ถ้าเกิดมองในอีกเงื่อนไขการใช้งานครับ ถ้าคนที่เป็นคนที่แบบว่าชอบซิ่ง ชอบอัตราเร่งที่แซบหรือว่าเหลือดีกว่าขาดเนี่ยเราก็มองว่าความเป็น Subaru เนี่ยต้องแซบเหมือนเจ้า Subaru Impreza sti ดับเบิลยู อาร์ ซี อะไรพวกเนี้ยคันนี้อาจจะไม่ได้ให้ได้มากขนาดนั้นนะ เพราะคันเร่งเขาก็เซตมาให้อยู่ในความนุ่มนวลความประหยัดและความสบายเป็นหลักมากกว่าความซิ่ง ความแซ่บครับ แล้วครั้งนี้ครับต้องขอขอบพระคุณทาง Subaru ประเทศไทยมากๆนะครับที่เอื้อเฟื้อรถทดสอบคันนี้มาให้เรารีวิวครับ และถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Drive World ด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมเติ้ลต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ